สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ สำหรับชุดนี้จะเป็นหลอดไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์600 วัตต์นะครับเป็นชุดซื้อ 1 แถม 1 นะครับคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหลอด LED นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีสายไฟแล้วก็หัวต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขาไว้สำหรับยึดหลอดไฟนะครับสามารถติดตั้งได้ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมาพร้อมกับสายไฟขนาดยาวนะครับแล้วก็หัวต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับไว้ใช้สำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับใช้สั่งงานโดยรีโมทได้นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะครับเป็นชุดน็อตนะครับมาพร้อมกับฐานรีโมทเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองติดตั้งให้ชมนะครับผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมได้ไว้บนหลังคาเพื่อที่จะรับแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วนำไฟมาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของหลอดไฟชุดนี้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงผลการชาร์จติดแบบนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งที่ผมติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์ผมก็ไว้บนหลังคาเหมือนกันนะครับ พามาชมความสว่างของแสงไฟในตอนกลางคืนนะครับความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเลือกปรับความสว่างได้ตามต้องการนะครับใครชอบความสว่างมากสว่างน้อยปรับได้เลยนะครับ สามารถปิดเปิดได้ผ่านรีโมทนะครับปิดนะครับเปิดนะครับ สามารถตั้งระบบออโต้ได้นะครับชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นแสงไฟสีเหลืองนะครับเป็นแสงที่อบอุ่นนะครับ ใครที่ต้องการจะประหยัดค่าไฟขอแนะนำมาชุดนี้เลยครับผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วมาเปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนนะครับไม่ต้องต่อกับไฟฟ้าที่บ้านให้เปลืองค่าไฟนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผมพร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม หรือติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ